อ่าสวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ผมจะพามาเที่ยวที่อ่างเก็บน้ำตอนบนแม่สอดนะครับผม นี่ครับณวันนี้ วันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับผม น้ำขึ้นมาเยอะมากเลยนะผม ดูครับ นี่ครับเนี่ยระยะจากที่เขาเป็นถนนที่ข้างบนกับ ไอ้ตรงขอบน้ำนี่เห็นมันอยู่ไม่ไกลกันมากตอนนี้ก็จะเต็มอ่างแล้วถ้าหากว่า ยังตกมาเรื่อยๆจนถึงประมาณตุลานี้น่าจะ ไปถึงไอ้ตรง เขาเรียกว่าเสาหลักที่เป็นเสาวัดน้ำนั้นน่าจะถึงตรงนั้นนะครับผม แต่ปกติ น้ำจะอยู่ตรงนี้นะ ตรงที่มีเชือกอยู่เคิงอยู่ตรงนู้นนะครับ ไปถึงขอบนู่นนะ มาอยู่ตรงนี้เอง คือช่วงหน้าแล้งอ่ะน้ำมันแห้งมากนะผม บรรยากาศก็จะประมาณนี้ลมแรงดีนะผม น้ำ เกือบเต็มอ่างแล้วตอนนี้ ไปแล้วประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะผม เป็นอะไรที่ตื่นเต้นมากคือไม่มาในรอบ อ่าสามเดือนนะเพื่อนๆสามเดือนกว่า คือช่วงนั้นปุ๊บ เขาห้ามไม่ให้ขึ้นมาไม่ให้จับปลาไม่ให้ เขาไม่ให้มา บนเนี่ยเพราะว่า อ่าเขาจะทำการอนุรักษ์สัตว์สัตว์น้ำนะผมในช่วง อ่าปลาวางไข่อะไรเงี้ยนะครับเพื่อนนะ ตั้งแต่วันที่ เท่าไหร่ประมาณ เดือนพฤษภานะประมาณวันที่สิบห้าพฤษภาจนถึงประมาณ วันที่ สิบห้าสิงหาคมนะเพื่อนๆนะ ตอนนี้ล่วงมาแล้วประมาณ สิบเก้าวันสิบวันผมก็ได้ขึ้นมาอีกทีหนึ่ง นะผม บรรยากาศดีมากเพื่อนๆนะครับผม มีสาวๆมาเที่ยวนะครับผม มีสาวๆมาเที่ยวแล้วก็มี นะครับผม ครอบครัวมา นั่งชมบรรยากาศเล็กน้อย บรรยากาศที่ดีมากๆถ้าสำหรับใครนะได้มาเที่ยวแม่สอดนะครับผม ยามเย็นๆนะครับประมาณสี่โมงห้าโมงนี่มา เขาเรียกว่ามารับบรรยากาศมาชมวิวที่นี่ได้นะ หรือใครมีเรือ ไม่ว่าจะเป็นเรือแบบ ที่เป็นใช้เครื่องผมผมก็ไม่รู้นะระบบเรือผมก็พูดไม่เป็นนะผม เกี่ยวกับเรือนะ สามารถที่จะ ไปเล่นใน ในน้ำได้นะผม หรือไปตกปลาไปตกเหยื่อปลอมแถว ขอบน้ำได้นะเพื่อนๆนะ นะครับ บรรยากาศจะประมาณนี้นะเพื่อนๆนะ ถ้าใครได้มีโอกาสมาเที่ยวก็ ขึ้นมาได้นะผม อยู่ทางทางเข้าอยู่ตรงบ้านหัวฝายนะเพื่อนๆนะผม อ่าให้เพื่อนๆได้ดูทะเลสาบหรือว่าอ่างเก็บน้ำตอนบนแม่สอดแม่สอดนะหรือว่าเขื่อนก็ได้เขื่อน ขนาดกลางนะเพื่อนๆ วันนี้ประมาณคลิปสั้นประมาณนี้ก่อนนะเพื่อนๆเดี๋ยว ให้ชมบรรยากาศประมาณนี้ก่อนนะครับผม